ครับ
สวัสดีครับ
น้าชื่ออะไรครับ
ชื่อฝันเรือน
อ่าผมอยากจะถามว่าน้าเป็นเจ้าของรถไถใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอดีเขาจ้างจริงๆเป็นของสมาชิกที่สมัครเข้าร่วมโครงการเยอรมันเออใช่ไทยรัฐยามา
ไทยไลท์ดราม่าไหม อ๋อโครงการของไทยไลท์ดราม่านะครับน้าเนี่ยเป็นคนซื้อหางเลเซอร์ดิ
ครับ ใช่ครับ
ดีไหม
ดีดี
เอาผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าหางเลเซอร์เนี่ยใช้ยากไหม
ใช้ไม่ยากง่ายกว่าเราต้องมาปรับเองอะไรเอง เพราะใช้เลเซอร์เลเซอร์ทำงานเองเราเราเราไม่ต้องไปทำระบบ
อืม เลเซอร์ทำงานเอง
control เลเซอร์เขาบังคับเอง
บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จับพวงมาลัย
โอ้โห
วิ่งผ่านที่ดอนที่สูงลงที่ต่ำ
ง่ายมาก อบรมยากไหม
อบรมไม่ยาก
อบรมเนี่ยกี่วัน
ตามหลักสูตรที่ไปอบรมแค่สองวัน
สองวันทำได้เลย
สองวัน ทำได้เลย ดูตัวเลขต้องใช้ไม้ตาวัดว่าสูงเท่าไหร่ต่ำเท่าไหร่มาบวกลบคูณหารว่าตรงไหน
อ่า อ่า
จะ ตั้งตรงไหนถึงจะได้ที่แล้วปรับไป
ผมผ่านมาแล้วคือมันสะดุดตามากเขามีเสาเนี่ยผมบอกได้เลยนะ มองหนึ่งกิโลสามกิโลก็ยังเห็นเสาอันนี้เลยนะผมบอกได้เลยยังเห็นเสานี้ผมไปอบรมมาเขาบอกว่าซื้อหางไปเนี่ยเขาป้อนงานให้เราด้วยเขาหางานให้เราด้วยจริงไหมครับ
จริง
จริงครับ
ณ ณ ปัจจุบันเนี้ยผมก็ทำไม่ทันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็สมาชิกผู้เข้าสมัครเข้าร่วมโครงการทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลงติดติดกันเนี่ยก็ใช่ทั้งนั้นทำแล้วอะไรแล้ว
อ๋อนี่ อันนี้อันนี้คือเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเออ
อ่าผมผมอันนี้คือพื้นที่เสร็จแล้วแต่ก็เรียบจริงนะ
เนี่ยเนี่ย
แต่ บางทีอะเราเห็นเรียบๆเงี้ยมันอาจจะลอกตา
เราเราใช้ไม้ตาวัดเช็คว่าต่างระดับกันเท่าไหร่
ออกก็รู้เลย
เออมันรู้เลยไม่ต้องใช้น้ำให้เดินสุ่มเลยสุ่มตรวจเลยไม้ตา วัดเสมอ
ถ้าไม่ทำนานี่ก็ไปทำสนามฟุตบอลได้นะ
ก็การบินไทยติดต่อมาแล้ว
จริงอะครับ
เอาเครื่องบินมาลง
<laughs>
<laughs> ก็พอดีเขาบินผ่านมาไงไม่เออไม่เห็นเราเข้าเออ
เห็น
แล้วรู้เบอร์โทรเราได้ไงไม่รู้ก็โทรมาบอกเยอะ
โอ้แสดงว่าเป็นระดับผู้ใหญ่นี่ก็ต้องมีชื่อเสียงเรียงนามไม่ใช่น้อยนะครับผมบอกเลย ขอขอบคุณ อีกสักครั้งหนึ่งครับเพราะบางทีผมผ่านมานะผมเห็นผมสะดุดตามชอบมาก
ครับ
ก็ขอขอบคุณคือ น้า เรืองเรืองขวัญ
ฝันเรือน ชื่อชื่อฝันเรือนนามสกุลศรีสวัสดิ์
อ๋อต้องขอขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
อ่าสวัสดีครับอันนี้ก็อีกหนึ่งคนนะครับที่ใช้หางเลเซอร์จริงนะครับแล้วก็ซื้อจริงๆอาน้าชื่ออะไรครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อกำพลทองโสภาครับ
อ๋อน้าอยู่จังหวัดอะไรครับ
สุพรรณบุรีสำเนียงก็ชัดนะ
น้า <laughs> เข้าร่วมโครงการไทยไลท์ดราม่าใช่ไหมครับที่มีโครงการคนคนละครึ่งใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง ใช่ใช่คนละครึ่งก็คือสนับสนุนเรื่องการซื้อเครื่องมือปรับเนี่ยทางไลลามาให้เราครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดที่ไม่สม่ำเสมอเราก็ทำไม่ได้
โอ้
ได้ก็ไม่ดีแต่เมื่อเรามาเอาเลเซอร์มาปรับเนี่ยที่เราก็สม่ำเสมอนาเราก็แปลงใหญ่ขึ้นจากเราเป็นกระทงใช่ไหมเรียกเป็นกระทงจาก
อ่า
สองสามไร่ก็เป็นสิบไร่ก็ทำให้พื้นที่ได้พื้นที่กว้างขึ้นในพื้นที่ที่สม่ำเสมอถ้าเกิดเราเราไม่เรียนรู้เลยเนี่ยการปรับเราลากไปลากมามันก็ทำให้เปลืองน้ำมัน ถ้าเรารู้วิธีกระบวนการปรับเนี่ยเราก็ลากเที่ยวเดียวก็จบ
อ๋ออ้าว
ถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้เนี่ยอาจจะวันนั้นไปเจอที่บางปะมาเขาเขาไม่ได้เรียนรู้เขาบอกโอ้โหเปลืองน้ำมันมากคือคือให้ดีอะเกษตรกรหรือกลุ่มแม้จะซื้อเนี่ยอยากจะให้ยืมไปแล้วก็ไปลองลากของตัวเองแล้วก็เรียนรู้
เราต้องไปอบรมไหมครับ
ต้องอบรมด้วยวิธีการใช้
อ๋อแล้วก็ได้ใบ cer ด้วย
อ่าใช่เดี๋ยวนี้เลย
แล้วใช้ใช้ง่ายไหมครับเนี่ย
ใช้ใช้ง่ายก็คือเราขับอย่างเดียว <laughs> ใช้ง่ายขับอย่างเดียวแต่ให้เราต้องรู้พื้นที่คือเราต้องอะไร
<laughs> อ๋อครับอย่างเดียว
survey พื้นที่ก่อนว่าตรงไหนหลุมตรงไหนปรับขับไม่ยาก ตอนนี้เราต้องอ่านดินว่า ไอ้ตรงนี้ยังบางคนใส่ตรงไหนอ่ะไม่ใช่ขับเรื่อยไป <laughs> อย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้
อ๋อต้องไปตั้งก่อน
อ่าไปตั้งก่อน survey ก่อน
ไปตั้งอ่าไปสักก็
อ่าก็
สามารถปรับได้เลย
ปรับได้เลยเราก็รู้ว่าจุดนี้คือเอาดินตรงนี้มาใส่ตรงนี้แต่เดี๋ยวต้องเตรียม
แล้วก็ประหยัด ประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันอีก
ประหยัด ประหยัดน้ำมันแต่เราต้องที่ดีเราต้องเตรียมดินก่อน
ต้องเตรียมดินก่อน
อ่าแล้วก็เป็นทีม
ของธรรมดาเกตที่ปรับที่ธรรมดาเนี่ยถ้าเราไม่มีหางเลเซอร์ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเสียเวลาแล้วก็ เสียน้ำมันไปอีกเนี่ยคนที่ใช้จริงเขาจะรู้นะครับผมบอกได้เลยนะผมไม่ได้การันตีหรือว่าผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าดีจริงหรือดีไม่จริงเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ลองไปใช้จริงแต่คนที่ใช้จริงเขาสามารถที่พูดและการันตีได้ใครที่สนใจหรือใครที่อยากเรียนรู้สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยครับผมบอกได้เลยสามารถติดต่อได้ลองมาพูดคุยลองมาศึกษากันดูครับหรือว่าบางอย่างที่เราไม่เข้าใจทาง จี เอส แซด หรือว่าทางโครงการเนี้ยเขาพร้อมปรึกษาแล้วก็สามารถที่จะ ให้ความรู้เราได้อีกหลายหลายช่องทางครับผมบอกได้เลยก่อนอื่นครับขอบคุณครับ